ส่งงานนิดนึงนะจ๊ะ ช่างเอ๋นะครับ ปิดเด้งล็อกไม่อยู่รายวัน ฟอร์ดโฟกัส ขอบคุณสมาชิก ฟอร์ดโฟกัสขับไทยแลนด์ด้วยนะครับ สมาชิกวันนี้มาซ่อมหลังซ้าย ปิดเด้งล็อกไม่อยู่ เรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ตัวท็อป ล็อกครับ เปิดครับ อ่าสัมผัสเปิด เจน รีเซ็ตหน่อยนะจ๊ะจบปิ้ง ล็อก ส่งงานกลับเรียบร้อย บานละห้าร้อยบาท ช่างเอกนะจ๊ะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานผม เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด เก้า แปด ปากซอยหมู่บ้าน เก้าแสนห้า สายไหมซอย ยี่สิบสาม นะครับ ลูกค้าฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งผลงานผมช่างเอ๋ร้านเจริญรุ่งเรืองครับ ส่งงานเรียบร้อย ฝากสมาชิกแฟนเพจด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม อย่าลืมครับ ค้นหาเบอร์โทรผมคือ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ ชัดเจนตรงนี้จะได้ไม่ผิดพลาดร้านและผลงานซ่อม ในซอยมีอีกร้านไม่ใช่ร้านผมนะครับ แต่เขาทำป้ายสีเหลืองมาร้านผม ชัดเจนตรงนี้ด้วย ระวังผิดพลาดร้านนะจ๊ะลูกค้า ผมเปิดให้บริการทุกวัน แนะนำโทรหานะครับ จะได้ไม่ต้องรอคิวซ่อมนาน ส่งงานเรียบร้อยนะจ๊ะ ฟอร์ดโฟกัสขับไทยแลนด์ ขอบคุณครับ